ผงซังฮีสุดยอดเครื่องรางมหามงคลมีไว้รักสมหวังทรัพย์สมปอง ดีแล้วว่าดีอีกดียิ่งยิ่งขึ้นไปซังฮีนั้นถือเป็นมงคลวัตถุที่บริบูรณ์ไปด้วยศาสตร์และศิลป์โดยด้านหน้านั้นเป็นซังฮีที่ถือเป็นศาสตร์และสัญลักษณ์มงคลของชาวจีนที่หมายความว่ามงคลซ้อนมงคลคือดีแล้วก็ยิ่งดีขึ้นอีกส่วนด้านหลังประกอบด้วยยันต์ต่างๆที่สำคัญที่อาจารย์ประคองเชี่ยวชาญมากมายไม่ว่าจะเป็นนวิเศษคนคู่วิชาเสน่ห์มนต์วิชานารุ่งเรืองเป็นต้น มวลสารที่ใช้ประกอบเป็นซังฮีนั้นประกอบด้วยผงธาตุกายสิทธิ์จากปราสาทโบราณแร่สุวรรณโลหิตผงแก่นจันแดงร้อยปีและที่สำคัญคือผงแก่นโมกแดงซึ่งหาได้ยากมากเนื่องจากไม้โมกแดงหรือโมกแดงที่นำยางมาใช้ในการทำน้ำมันโสฬสวังหน้านี้เป็นไม้ที่ไม่มีแก่นหากต้นใดมีแก่นถือว่ามีกายสิทธิ์ลงสถิตมีเทพรักษาคันทัพเทวาจะทรงคุณอเนกประการผงจูซาไองอผงว่านมหานิยมผงพระกรุเก่าอาจารย์ประคองผงทรายเจ้าน้ำเงินผงแร่ทรายทองผงว่านไก่แดงผงไม้มิ้วแดงและอื่นๆอีกมาก ยาวาสนาจินดามณีเป็นตำรับยาไทยโบราณที่มีชื่อเสียงเชื่อกันว่าเป็นยาอายุวัฒนาเมตตามหานิยมและแคล้วคลาดปลอดภัย ยาวาสนาจินดามณีมีหลายสูตรแต่ละสูตรมีส่วนผสมแตกต่างกันไปแต่โดยทั่วไปจะประกอบด้วยสมุนไพรที่มีสรรพคุณบำรุงร่างกายแก้โรคภัยไข้เจ็บและเสริมดวงชะตา ยาวาสนาจินดามณีนิยมทำเป็นผงยากินวันในวันเพ็ญนอกจากนี้ยังนิยมนำยาวาสนาจินดามณีมาทำเป็นพระเครื่องเครื่องรางของขลังเพื่อเสริมดวงชะตาเมตตามหานิยมและแคล้วคลาดปลอดภัย ความเชื่อเกี่ยวกับยาวาสนาจินดามณีเชื่อกันว่ายาวาสนาจินดามณีเป็นยาอายุวัฒนะกินแล้วช่วยให้มีอายุยืนยาวแข็งแรงสดใส เชื่อกันว่ายาวาสนาจินดามณีเป็นยาเสริมดวงชะตากินแล้วช่วยให้มีโชคลาภวาสนาเงินทอง เชื่อกันว่ายาวาสนาจินดามณีเป็นยาเมตตามหานิยมกินแล้วช่วยให้เป็นที่รักใคร่เมตตามหานิยม เชื่อกันว่ายาวาสนาจินดามณีเป็นยาแคล้วคลาดปลอดภัยกินแล้วช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายต่างๆ เพนตาแกรมเป็นรูปดาวห้าแฉกที่ลากเส้นเชื่อมกันโดยสามารถวาดได้สองแบบคือวาดจากด้านบนลงล่างเป็นรูปกรวยหรือวาดจากด้านล่างขึ้นบนเป็นรูปถ้วยคว่ำเพนตาแกรมเป็นสัญลักษณ์โบราณที่มีความหมายหลากหลายขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมและบริบท ในคณิตศาสตร์เพนตาแกรมเป็นรูปทรงเรขาคณิตที่มีความสมมาตรสูงปรากฏในธรรมชาติเช่นดอกไม้ผลไม้และโครงสร้างของโมเลกุล ในศาสนาเพนตาแกรมปรากฏในศาสนาหลายศาสนาเช่นศาสนาคริสต์ใช้เพนตาแกรมเป็นสัญลักษณ์แทนบาดแผลทั้งห้าของพระเยซูศาสนายิวใช้เพนตาแกรมเป็นสัญลักษณ์แทนดาวแห่งดาวิด ในเวทมนต์คาถาเพนตาแกรมใช้เป็นสัญลักษณ์ในการป้องกันและขับไล่สิ่งชั่วร้าย ในโหราศาสตร์เพนตาแกรมใช้เป็นสัญลักษณ์แทนธาตุทั้งห้าคือดินน้ำลมไฟและวิญญาณ ผังหล่อซูหรือลั่วซูเป็นผังที่ใช้แสดงความสมดุลของหยินหยาง มีลักษณะเป็นตารางสามคูณสามที่ประกอบไปด้วยตัวเลข หนึ่งถึงเก้า เรียงลำดับตามหลักคณิตศาสตร์โบราณ ผังหล่อซูมีบทบาทสำคัญในศาสตร์ฮวงจุ้ย ดาราศาสตร์และปรัชญาจีน คุณสมบัติของผังหล่อซู ผังหล่อซูมีตัวเลข หนึ่งถึงเก้า เรียงลำดับตามแนวตั้งแนวนอนและแนวทแยงมุมผลรวมจะเท่ากับ สิบห้า เสมอ ตัวเลขห้าอยู่ตรงกลางของผังแสดงถึงจุดศูนย์กลางความสมดุลและความกลมกลืน ตัวเลขหนึ่งอยู่ทางทิศเหนือแสดงถึงธาตุน้ำพลังหยินและจุดเริ่มต้น ตัวเลขเก้าอยู่ทางทิศใต้แสดงถึงธาตุไฟพลังหยางและจุดสูงสุด ตัวเลขอื่นๆแสดงถึงธาตุต่างๆตามหลักฮวงจุ้ย การใช้ผังหล่อซู ฮวงจุ้ย ใช้ผังหล่อซูเพื่อวิเคราะห์ทิศทาง พลังงานและฮวงจุ้ยของบ้านอาคารหรือสถานที่ต่างๆ ดาราศาสตร์ ใช้ผังหล่อซูเพื่อทำนายดวงชะตา โชคชะตาและเหตุการณ์ต่างๆ ปรัชญา ใช้ผังหล่อซูเพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างหยินหยาง ความสมดุลและจักรวาล ตัวอย่างการตีความผังหล่อซู ตัวเลขหนึ่งอยู่ทางทิศเหนือแสดงถึงธาตุน้ำพลังหยินและจุดเริ่มต้นอาจหมายถึงโอกาสใหม่การเริ่มต้นใหม่หรือความคิดสร้างสรรค์ ตัวเลขเก้าอยู่ทางทิศใต้แสดงถึงธาตุไฟพลังหยางและจุดสูงสุดอาจหมายถึงความสำเร็จชื่อเสียงหรือความเจริญรุ่งเรือง ตัวเลขห้าอยู่ตรงกลางแสดงถึงจุดศูนย์กลางความสมดุลและความกลมกลืนอาจหมายถึงสุขภาพความสัมพันธ์หรือความสงบสุข ราหูแปดภาคหรือราหูอมจันทร์แปดทิศเป็นศาสตร์โบราณที่ผสมผสานความเชื่อจากหลายวัฒนธรรม เชื่อกันว่าราหูมีอิทธิพลต่อดวงชะตาชีวิต มักถูกนำมาใช้เพื่อเสริมดวงแก้เคราะห์ขจัดสิ่งไม่ดีและเสริมพลังด้านต่างๆ ราหูแปดภาคเป็นศาสตร์โบราณที่เชื่อกันว่าช่วยเสริมดวง แก้เคราะห์ขจัดสิ่งไม่ดีและเสริมพลังด้านต่างๆ มีวิธีบูชาหลายแบบควรทำด้วยความศรัทธาเลือกวัตถุมงคลคาถาและวิธีบูชาที่เหมาะสมกับตัวเอง ราหูเป็นเทพแห่งความมืดและเงาในคติไทยเชื่อกันว่าราหูมีอิทธิพลต่อดวงชะตาชีวิต โดยทั่วไปแล้วราหูมักถูกมองในแง่ลบ เชื่อกันว่าราหูเป็นตัวแทนของอุปสรรค ปัญหาและความวุ่นวาย ความเชื่อเกี่ยวกับราหู การเกิดคราดเชื่อกันว่าราหูเป็นตัวการทำให้เกิดคราด การเล็งลัคนาเชื่อกันว่าราหูเล็งลัคนาจะส่งผลเสียต่อดวงชะตา การทำนายทายทักราหูมักถูกใช้ในการทำนายทายทักเกี่ยวกับอุปสรรค ปัญหาและความวุ่นวาย ราหูเป็นเทพแห่งความมืดและเงาในคติไทยเชื่อกันว่าราหูมีอิทธิพลต่อดวงชะตาชีวิต เครื่องรางที่เกี่ยวข้องกับราหูมักมีไว้เพื่อป้องกันผลเสียจากราหู ควรบูชาด้วยความศรัทธาเลือกเครื่องรางที่เหมาะสมกับตัวเอง ไม่ควรบูชาด้วยความโลภหรือหวังผลเกินจริง พระนวเศรษฐีเป็นพระพุทธรูปปางหนึ่งเชื่อกันว่าผู้ใดบูชาพระนวเศรษฐีจะช่วยเสริมดวงชะตาด้านโชคลาภเงินทองและความร่ำรวย ที่มาของพระนวเศรษฐีตำนานล้านช้างกล่าวถึงพระนวเศรษฐีว่าเป็นพระพุทธรูปที่สร้างขึ้นในสมัยพุทธกาลเพื่อขจัดความทุกข์ยากความอดอยากและภัยพิบัติ ตำราของวัดมณีชนขันจังหวัดลพบุรีกล่าวถึงพระนวเศรษฐีว่าเป็นพระพุทธรูปที่สร้างขึ้นโดยพระอริยสงฆ์เพื่อเป็นพุทธบูชาและเพื่อช่วยเหลือผู้คน ลักษณะของพระนวเศรษฐีเป็นพระพุทธรูปปางป่าเลไลนั่งขัดสมาธิเพชรบนฐานบัวมีพระพักยิ้มแย้มมีพระหัตถ์ขวายกขึ้นเสมอพระอุระแสดงปางประทานพร มีพระหัตถ์ซ้ายวางบนพระเพลาแสดงปางแสดงธรรมการบูชาพระนวเศรษฐีนิยมบูชาด้วยคาถาพระนวเศรษฐีบูชาด้วยเครื่องเซ่นไหว้เช่นดอกไม้ธูปเทียนผลไม้ เบี้ยจันโภคทรัพย์ตัวหลักของวัตถุเป็นเบี้ยจันใช้เป็นเงินตราและเงินขวัญถุงมาช้านานทั้งยังป้องกันอันตรายต่างๆมีหลักฐานระดับราชสำนักอยุธยาเบี้ยกระซิบหรือเบี้ยพรายกระซิบเป็นวิชาเสี่ยงโชคทำให้เกิด สังหรณ์วิชาเบี้ยจันโภคทรัพย์ของโบราณผนวกกับวิชาเบี้ยพรายกระซิบแต่เทนอที่จะใช้คุณผีกลับใช้เรงอเทวดาจัดสร้างจำนวนจำกัดผ่านกรรมวิธีตั้งแต่การลงอักขระแต่ละขั้นตอน ผงกำเนิดเทวดาผงยาจินดามณีผงเทพนิมิตผงชั้นใต้ท้องเรือเก่าอันเป็นเรือสำคัญที่มาบูรณะนำมาบรรจุตามขั้นตอน คติชนตามความเชื่อติดตัวเป็นเครื่องรางนำโชคเกิดลางสังหรณ์ใส่ไว้ในที่เก็บทรัพย์หอมสมบัติเพิ่มพูน มนต์จินดามณีเป็นบทสวดมนต์ที่มีความยาวเชื่อกันว่า ผู้ใดสวดมนต์จินดามณีจะช่วยเสริมดวงชะตาด้านโชคลาภเงินทองและความสำเร็จความเชื่อเกี่ยวกับมนต์จินดามณีเชื่อกันว่ามนต์จินดามณีเป็นบทสวดมนต์ที่ศักดิ์สิทธิ์มีพลังอำนาจสามารถบันดาลให้ผู้สวดสมปรารถนา เชื่อกันว่ามนต์จินดามณีช่วยเสริมดวงชะตาด้านโชคลาภเงินทองและความสำเร็จ เชื่อกันว่ามนต์จินดามณีช่วยป้องกันภัยร้ายแคล้วคลาดปลอดภัยคาถาจินดามณีสิทธิวิชามหามันตังจินตามณีทิวากรังภูมิยาโจรปาตัสสะมังทิพพจักขุงอถาวทิสอสเรจันทาเทวีอสมุขีทุติยาปัทลักขนามณีจินตาปัญจทานังยสังทาสีทาสังมาตาปุตอตังวโอรสังจินตามณีสหัสสโกติเทวานังมนุสสภาวังสามนาจิตตังปุริสจิตตังอาคัจฉาหิปริเทวันติปิยังมะมะสัพเพชนาพหูชนามหามณีจินตาเอหิพุทธัง ปิโยเทวมนุสสานังมหามณีจินตาเอหิธัมมังปิโยพรหมนามุตตโมมหามณีจินตาเอหิสังฆังปิโยนาคสุปนานังปินิงทริยังนามามิหังพุทโธโสภควาธัมโมโสภควาสังโฆโสภควาอินทสเนหาพรหมสเนหาอิสรสเนหาอิทธิสเนหาราชาเทวีมนตรีรักขังจิตตังมรนังจิตตังมะมะ น้ำเต้าดูดทรัพย์เป็นวัตถุมงคลยอดนิยมที่เชื่อกันว่ามีพุทธคุณดูดซับเรียกเงินทองโชคลาภเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัยและป้องกันภัยต่างๆ น้ำเต้ามีลักษณะปากแคบท้องกว้างคล้ายคลึงกับขวดดังนั้นจึงเชื่อกันว่าสามารถดูดซับเก็บเงินทองโชคลาภไว้ได้
นางกวักเป็นเทพีแห่งโชคลาภตามคติไทย นิยมบูชาเพื่อกวักเงินกวักทองเรียกโชคลาภและเสริมเมตตามหานิยมเชื่อกันว่านางกวักจะช่วยเรียกลูกค้าเข้าร้าน ค้าขายดีมีเงินทองไหละมาเทมา ตำนานนางกวัก มีหลายตำนานเกี่ยวกับนางกวักแต่ละตำนานมีความแตกต่างกันดังนี้ ตำนานนางกวักเมืองลพบุรี เล่ากันว่าในสมัยกรุงศรีอยุธยามีหญิงสาวสวยคนหนึ่งชื่อนางนงประจันเป็นธิดาของท้าวกขอนาคกษัตริย์เมืองสิงขอนางนงประจันมีความกตัญญูต่อบิดามารดา ต่อมาท้าวกขอนาคถูกพระรามแผลงศรพรหมาตรึงไว้บนเขาวงพระจันทร์ นางนงประจันพยายามหาวิธีช่วยเหลือบิดา วันหนึ่งนางนงประจันได้พบกับฤาษีตนหนึ่ง ฤาษีบอกนางว่าหากต้องการช่วยเหลือบิดานางต้องไปบำเพ็ญตบะที่ริมแม่น้ำคงคา นางนงประจันเดินทางไปบำเพ็ญตบะเป็นเวลา สิบสอง ปีเทวดาเห็นความกตัญญูของนางจึงประทานพรให้นางมีฤทธิ์อำนาจ สามารถเรียกเงินทองและสิ่งของต่างๆ นางนงประจันใช้พลังของตนช่วยเหลือผู้คน ผู้คนจึงเคารพนาง หลังจากนางนงประจันเสียชีวิต วิญญาณของนางยังคงสถิตอยู่คอยช่วยเหลือผู้คน ตำนานนางกวักเมืองสุพรรณบุรี เล่ากันว่าในสมัยกรุงศรีอยุธยามีหญิงสาวสวยคนหนึ่งชื่อนางสุภาวดี เป็นธิดาของพราหมณ์ นางสุภาวดีมีหน้าที่ติดตามบิดามารดาไปค้าขาย ทุกครั้งที่นางไปด้วยการค้าขายก็เจริญรุ่งเรือง แต่เมื่อนางไม่ได้ไปการค้าขายก็ไม่ดี ต่อมาบิดามารดาของนางเสียชีวิตนางสุภาวดีจึงออกเร่ขายสินค้า วันหนึ่งนางสุภาวดีได้พบกับฤาษีตนหนึ่ง ฤาษีบอกนางว่าหากต้องการค้าขายร่ำรวยนางต้องสร้างรูปเหมือนของตน นางสุภาวดีจึงสร้างรูปเหมือนของตน ตั้งไว้หน้าร้าน ปรากฏว่าการค้าขายของนางดีขึ้น ผู้คนจึงนิยมสร้างรูปนางสุภาวดี ไว้บูชาเพื่อเรียกลูกค้า ตำนานนางกวักเมืองชลบุรี เล่ากันว่าในสมัยกรุงศรีอยุธยามีหญิงสาวสวยคนหนึ่งชื่อนางพิมพิลาไลย เป็นธิดาของเศรษฐี นางพิมพิลาไลยมีความกตัญญูต่อบิดามารดา ต่อมาบิดามารดาของนางเสียชีวิตนางพิมพิลาไลยได้แบ่งสมบัติให้พี่น้อง แต่พี่น้องของนางไม่พอใจจึงคิดร้ายต่อนาง นางพิมพิลาไลยหนีตายไปอยู่ริมทะเล วันหนึ่งนางพิมพิลาไลยได้พบกับฤาษีตนหนึ่ง ฤาษีบอกนางว่าหากต้องการรอดชีวิตนางต้องสร้างรูปเหมือนของตน นางพิมพิลาไลยจึงสร้างรูปเหมือนของตน ตั้งไว้ริมทะเล ปรากฏว่ามีเรือสินค้ามาเทียบท่านางพิมพิลาไลยได้ขึ้นเรือไปค้าขาย นางพิมพิลาไลยค้าขายร่ำรวย ผู้คนจึงนิยมสร้างรูปนางพิมพิลาไลยไว้บูชาเพื่อเรียกลูกค้า ความเชื่อ เชื่อกันว่านางกวักจะช่วยเรียกลูกค้าเข้าร้าน ค้าขายดีมีเงินทองไหละมาเทมา เชื่อกันว่านางกวักจะช่วยเสริมเมตตามหานิยม ทำให้เป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไป เชื่อกันว่านางกวักจะช่วยป้องกันภัยแคล้วคลาดปลอดภัย เหรียญหนุนดวงหลวงปู่ขุนวัดใหม่ทองว่าง ก่อใน อ วารินชำราบจอ อุบลราชธานี อันว่าศาสตร์วิชาหนุนดวงค้ำดวงนั้นหลวงปู่ขุนอนุตตโรได้รับการถ่ายทอดจากพระครูวิรุณสุดการก่อนจะเข้ารับตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดใหม่ทองสว่าง สืบต่อจากพระครูวิรุณสุดการซึ่งได้ย้ายไปครองวัดวารินทราราม พระครูวิรุณสุดการ หลวงปู่ลุน นอกจากจะเป็นพระกรรมวาจารย์ของหลวงพ่อชา วัดหนองป่าพง แล้วท่านยังเป็นศิษย์ผู้น้องของพระครูวิโร รัตโนบล หลวงปู่รอดนันตโร วัดทุ่งศรีเมืองอีกด้วย ว่ากันว่าสายวิชาหนุนดวงค้ำดวงนี้ ถ่ายทอดออกมาทางฟากฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง จากสำนักพระอาจารย์ใหญ่สำเร็จลุน แห่งจำปาสัก มีความเชื่อว่าเป็นเหรียญที่ช่วยในเรื่องฮวงจุ้ยตรงกลางเป็นหยินหยาง ล้อมรอบ สิบสอง นักษัตรเป็นยันสำหรับป้องกันและแก้อาถรรพ์ต่างๆ